ทำผิดมาร้อยครั้งกลับไม่จำเพียงแค่มาทำเรื่องที่มันเป็นอย่างนี้เรื่องที่มันผิดกลับจำขึ้นใจกับพูดวิจารณ์สนั่นในเรื่องราวของทางบอสนกพงศกรพี่น้องคะหลังจากที่เปิดวงนะคะไป on tour แล้วล่าสุดประเด็นที่มานะคะทางบอสนุออกมาพูดออกมาชี้แจงโดยด่วนในเรื่องราวนี้ว่าณตอนนี้ยังมีคอมเมนต์มากมายใหม่ๆเข้ามาพี่น้อง แล้วตกใจไปกว่านั้นคือคอมเมนต์คลิปคลิปนี้ที่เป็นประเด็นนะนะพี่น้องตอนนี้อยู่ที่เกือบพันกว่าๆคอมเมนต์แล้ว แล้วทั้งหมดพี่น้องคะ เอนไปทางที่ว่าทำไมบอสนกพูดไม่เพราะทำไมบอสนกต้องใช้คำว่ามันกับแฟนคลับกับ เอฟ ซี อันนี้คือเป็นอ่า เอฟ ซี นั่นแหละมั้งเนาะที่ออกมาพูดออกมาวิจารณ์ให้กับคลิปคลิปนี้ที่เป็นประเด็นแล้วเรานะคะเคยพูดไปแล้วสำหรับคลิปนี้แหละที่ว่าบอสนกพูดอย่างนี้แฟนคลับต่างไม่พอใจอย่างนั้นอย่างนี้ จนล่าสุดทนไม่ไหวบอสนุพี่น้องเขาออกมาโพสต์ออกมาพูดออกมาอัดคลิปลง Facebook หรือว่าเพจตัวเองเลยในเรื่องราวนี้พี่น้องคะอันนี้คือเป็นคลิปที่เป็นประเด็นนะคะสำหรับที่ณตอนนี้ยังมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่สำหรับบอสนุกมอสมอสนกเนาะที่ว่าเออไปบอกบุคลากรนั่นแหละทางศิลปินทุกคน ที่กำลังลำเรื่องอยู่ในช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะกำลังลำเรื่องอยู่แต่บัดนี้พี่น้อง คนเมาหนาเวทีแฟนคลับหนาเวทีต่างบอกว่าเตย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 ให้แน่อยากเบิ้งเตยอยากฟังเตยแล้วมันยังไม่ถึงเวลาที่จะจบในการลำเรื่องเลยทางบอสนกนะคะก็ต้องมาเตือนสติ ลูกทีมเตือนสติบุคลากรในเสียงหกให้มีสติอย่าไปแบบว่าอย่าไปฟังหน้าเวทีเยอะกับพวกที่เมาแล้วขอเต้ยอย่างเดียวนั่นเองค่ะอันนี้คือบอสก็พูดเนาะว่าเออ อยากให้ลูกน้องอยากให้บุคลากรทุกคนมีสติในการรำในการเล่นในการล้ำเลืองนะนะอย่าไปสนใจแล้วเนี่ยเพียงแค่พูดคำว่ามันให้มันรอไปก่อนก็คือพวกพี่เมาเนาะอันนี้คือเราอธิบายให้แฟนคลับที่ไม่เข้าใจฟังกันที่เป็นประเด็นตรงไปตรงมานั่นเองค่ะก็บอสก็บอกว่าเออเนี่ย ให้มันรอไปก่อนให้มันล่ำเรื่องแล้วก่อนจังเตยเตยเดี๋ยวคือเตยให้แน่นอนแหละเตยโซ่ถิ่มโซ่ตายคุณแหละเพื่อนบ้านเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือ เป็นประเด็นต้นคลิปแล้วทีนี้ค่ะคลิปล่าสุดนะคะจากทางบอสนุหมอลำเสียงหกออกมาโพสต์เหมือนกันออกมาพูดเหมือนกันเพราะว่าคลิปนี้ก็คือนานแล้วพี่น้องค่ะนานแล้วประมาณ สี่ห้า วันก็ว่าได้สำหรับคลิปนี้เนาะแต่ว่าบอสเพิ่งอาจจะเห็นหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้คือการคอมเมนต์คือเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามออกมาคอมเมนต์เยอะๆเนี่ยพี่น้องทางบอสนุหมอลำเสียงหกทางเพจค่ะออกมา อัพคลิปอ่ะออกมาอัพคลิปค่ะพร้อมกับคำบอกว่าพิษหลายบอดีหลายนี่เองเดี๋ยวเราขออนุญาตคลิปจากทางบอสนุเนาะเต็มเปิดให้แฟนคลับทางนี้ฟังสักนิดนึงค่ะอ่าที่เป็นประเด็นว่าเออมันเป็นหยังเรื่องซ้ำนี่คือเห็นเป็นเรื่องใหญ่พี่น้องอ่ะ สักครู่นะคะพี่น้องคะ
คุมสมาธินะไม่ต้องฟังเสียงคนหน้าเวทีเล่นไปเลยของเราเล่นไปเลย ใครจะบอกเต้ยให้มันรอก่อน
เขาบอกว่าคุมสมาธินะ ใครที่บอกเต้ยให้มันรอก่อน หลังจากนั้นเกิดประเด็นคือโลกสวย
อืม
พูดไม่เพราะออกสื่อ คำพูดแบบนี้มันไม่ใช่คอนเทนต์เรียกกระแสนะ แต่มันเป็น คำพูดที่ ไม่สุภาพ กล้าพูดกับคนหน้าเวทีแบบนี้ได้ยังไง ฟังเด้อ ที่เขาบอกว่า ที่เขาบอกว่าให้มันรอก่อน คนที่มาห้องว่าเต้ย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 นี่หน้าเวทีนี่ พวกนี้แหละ มันยิ่งไม่มีมารยาทที่สุด มันยิ่งเหตุให้เสียสมาธิของการเล่นของนักแสดง ฉะนั้นแล้วเขาบอกแบบนี้เขาพูดกับคนที่มาห้องว่าเต้ยเต้ยเต้ยหน้าเวทีสูจะปึกหลาย ความปึกของสูนี่เอาไปใส่ทั้งอื่นยังมาใส่กับเรื่องเอียงไร้สาระแบบนี้ และที่สำคัญ ความดีเขาสูบ่เคยยอง ความดีคนสูบ่เคยยอง อันใดที่ผิดแน่นี่ สูเอาเป็นเอาตายคือสิเชื่อให้มันตายค่าตีนค่ามือสูคอมเมนต์เป็นพันตะด่านหมาซัวอีหลีสูนี่ถ้าเรื่องจังซี่นี่สูคิดได้ เออแต่เรื่องดีๆ สูเห็นเขาเฮ็ดดีแน่นี่ สูเบะปากใส่ นี่สันดานสูมันเป็นจังซี่ ความดีเขาน่ะสูบ่เคยยอง แต่คันเรื่องจังซี่น่ะสูเอามาวิเคราะห์ดีโพด ซุ่มนักวิพากษ์วิจารณ์ไงซุ่มนักวิเคราะห์ไง เอ้ยอดซ้อนหลายยังไม่สูคักอู้
อืม
อดซ้อนคักเขาบอกอย่างแน่ครับเป็นผิดผิดหลายโอ้ยเจ็บปวดวันดาโอ้ยเจ็บปวดแฮงอดซ้อนแฮงโอ้ยบดีหลายพงศกรมึงบดีแฮงโอ้ยหลับบ่ได้บ่ดีสูนั่นน่ะบ่ดี จับผิดตะคน เกิดเป็นเมื่อเป็นวันสูบ่มีเวียกบ่มีงานหยังจับผิดคนอย่างเดียว นี่ซุ่มบ่เจริญบ่เจริญหยังบ่เจริญในสมอง สมองสูบ่เจริญกูบอกเลย
อ่าพี่น้องขาก็คือนี่แหละต้องถึงต้องถึงคิวเนาะต้องถึงคิวยานุออกมาเว้าแน่ในเรื่องเดียวนี้คือว่าเออโหพี่น้องตอกกลับตอกเลยค่ะสำหรับคนที่ไม่รู้ ถ้าคุณจะวิจารณ์จริงๆจะคอมเมนต์จริงๆให้ไปเลื่อนดูคอมเมนต์แต่ละคนก่อนเพราะว่าบางคนค่ะก็จะออกมาคอมเมนต์อธิบายเหมือนกันว่าโอ๊ยเนี่ยพี่แม่หนูอยู่หน้าเวทีนะคะหนูรู้หนูเห็นเหตุการณ์ว่าเป็นยังไงมันจะมีคนเมาคนหนึ่งเพื่อนว่าพี่น้องคะที่เมาแล้วต้องการแค่จะเต้ยไม่อยากล่ำเลืองแต่หันไปแม่น้องคนพี่น้องคะเพิ่นทางเพิ่นนั่งเบิงอยู่เนาะเพิ่นกำลังนั่งเบิงเส้นตาอยู่แล้วก็มีคนเมาเสียเต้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 ยมันกับบอแม่เป็นบอลละพี่น้องเนาะแล้วทีนี้ค่ะมาดูสำหรับทางบอสนกพงศกรค่ะออกมาแชร์ต่อกับคลิปนี้ของบอสนุเหมือนกันพร้อมกับข้อความนี้พี่น้องค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าเฟซบอสนกพงศกรแป๊บหนึ่งอ่านี่ค่ะพี่น้อง เป็นคลิปนี้เลย พร้อมกับข้อความค่ะ จากทางบอสนกพงศกรแสนปากดีค่ะ บอกว่าฟังเด้อข่อยเคยด่าหอดโพด จุดจุดจุดพุ่นนะมันตีกันใส่โน้ตบุ๊กคุ้มจอข่อย แตกมุน แตกมุนเอเล หาคนรับผิดชอบกับบ่ได้ ที่ว่าให้มันล่อไปก่อน ไม่ได้เหมารวม อืม แต่หมายถึงคนเมามาแหกปากก่อกวนหมอลำจ้า กว่าเขาจะแสดงได้ เขาต้องควบคุมอารมณ์แค่ไหน เพื่อให้รำเรื่องแสดงออกมาให้ดีดราม่าดีดี โลกสวยอันแสนกว้างไกล บัดดาผัวดาลูกอยู่เฮือนน่ะนะ คือบ่เกรงใจหมู่บ้าน คนอยู่แถวบ้านแน่ไม่ใช่โลกสวย นี่ค่ะ อันนี้คือเป็นคำพูดนะคะ จากทางบอสนกพงศกรเนาะพี่น้องก็คือจังว่าแหละ มันเคยมีครั้งหนึ่งมาแล้วในการที่ข้าวของเสียหาย ครั้งต่อไปจะให้มีอีกเหรอสำหรับในแบบเออคนเป็นบอสเนาะคนที่ออกเงินสื่อทุกอย่าง ให้กับวงออกเงินเวทงเวทีทุกอย่างเครื่องเสียง ก็เงินบอสไหม แล้วที่เพื่อนออกมาพูดเนี่ยก็คือถูกแล้วค่ะพี่น้องคะคนเมาพี่น้องบอกจังได้กับบ่เข้าใจ เพราะว่าเมากะเข้าใจทางบอสอยู่พี่น้องคะที่ออกมาบอกจังซี่เนาะเออทำดีแทบตาย พอทำผิดครั้งเดียวกับจำขึ้นใจกับมาวิจารณ์เขาสนั่นหวั่นไหวอันนี้ก็ไม่ใช่นั่นเองค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทางบอสเนาะเนี่ยพี่น้อง แล้วอ่า คอมเมนต์แฟนคลับคือเยอะจริง ๆ ค่ะสำหรับเรื่องราวนี้ส่วนมากคือจะเข้าใจเนาะเข้าใจได้ว่าเออเนี่ยบอสนูวอลถูกแล้วค่ะสำหรับเรื่องเล่านี้โอ้โห เปิดเพลงฟังอยู่บ้านด้วยค่ะ เอาเตยปันไดเลือกเอาโหลดเพลงนะเอาเลย แล้วคนลองเตยคือบ่ได้หนังสือส่วนใหญ่ อืม เยอะมากมาบอกถูกใจเลยค่ะบอสนะบอสพูดถูกค่ะ แมนความเจ้าใจยาสุดๆพี่น้องค่ะ มันถูกต้องแล้วสำหรับที่ต้องออกมาพูดอย่างนี้บ้าง เพราะว่ามันก็ยังมีหลายคนที่ยังออกมาคอมเมนต์ตีกลับออกมาคอมเมนต์เรื่อยๆ จนเราแบบว่าเออต้องออกมาพูดในบางครั้งแล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นเนาะที่ไม่ใช่ เอฟ ซี เราได้มาเห็น แล้วก็เขาอาจจะแบบว่าวิจารณ์เราไปอีกทางหนึ่งอาจจะไม่เราเสียหายก็ว่าได้นั่นเองค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับวันนี้ก็มีของเขาเลยวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ